เอ๊ะ นาฬิกาผมหายไปไหนเนี่ย
หัวหน้าถอดเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เมื่อกี้เอง ผมไปเข้าห้องน้ำมา กลับมามันก็ไม่อยู่แล้วอ่ะ
หัวหน้าหาดีๆแล้วใช่ไหมคะ หัวหน้าเอาไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ไม่นะ ผมจำได้ว่าผมถอดวางไว้บนโต๊ะทำงานผมอะ
นี่นาฬิกาใหม่พี่ นี่แบรนด์ดังแล้วก็รุ่น limited ด้วยนะ พี่เพิ่งซื้อมาราคาเป็นแสนเลยนะ
นัด หยิบนาฬิกาพี่มาทำไมไม่บอกพี่สักคำรู้ไหม พี่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะ
อ้าวพี่นัท ไหนบอกว่านาฬิกานี้เป็นของพี่ไง
โถหัวหน้า ขอผมยืมใส่วันหนึ่งสิครับ วันเนี้ยผมมีนัดสาวด้วยนะ ว่าจะใส่ไปโชว์ซะหน่อย นี่หัวหน้าจะทนดูผมเดทกับสาวล้มเหลวงั้นเหรอครับ
นัด คนอย่างแก ไม่เหมาะกับนาฬิกาแพงแบบนี้หรอก ไปหาของที่ มันเหมาะกับตัวเองดีกว่านะ
งกชิบหาย ทุกคน กินโล่มกันดีกว่า
นัด นั่นมันของพี่ไม่ใช่หรอ
อ๋อเหมือนจะใช่นะพี่
นี่นัดไปหยิบมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่พี่อย่าบอกนะ ของแค่ไม่กี่บาทเนี่ยพี่จะให้ผมชดใช้อ่ะ
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก เอามาคืนพี่ได้แล้ว
คราวหลังอ่ะพี่ซื้อกลิ่นสตรอเบอรี่มานะ กลิ่นนี้ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ <laughs>
โอ้โห กินเหลือแค่เม็ดเดียวนี่นะ แล้วบอกว่าไม่ชอบ จักบาทซะบ่
หาอะไรเหรอคุณออน
iPad on ค่ะหัวหน้า
โอเค งั้นเราไปดูกล้องวงจรปิดกันดีกว่า
น้องออนครับ ฝีมือการเล่นเกมของน้องออนเนี่ย แย่มากเลยนะครับนี่พี่ช่วยเล่นให้ผ่านทุกด่านแล้วนะครับ
ทำไมพี่เอาของคนอื่นไปโดยไม่บอกเจ้าของอีกแล้วคะ
เออ เป็นเพื่อนร่วมงานกันเนี่ย มีอะไรก็ต้องแบ่งปันกันสิ
ฉันเคยเตือนแกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าหยิบของคนอื่นไป ถ้าเขาไม่อนุญาต
โถนะ ทำยังกับผมทำผิดร้ายแรงแหละ
เนี่ย ถ้ายังมีอีกนะ ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
ทราบแล้วครับ
ไม่ใช่รับทราบแค่ปากนะ ให้มันเข้าสมองด้วย
ครับ เป็นแค่หัวหน้าทำมาเป็นใส่ อย่าให้กูได้เป็นบ้างเลย
คุณออนคะ ของรางวัลของคุณออนส่งมาถึงแล้วนะคะ
นี่เป็นของรางวัล ที่บริษัทมอบให้ใช่ไหมคุณออน
ใช่ค่ะหัวหน้า ได้มาฟรีไม่เสียเงินสักบาทเลยนะคะ
ยังไงน้องออนก็ได้มาฟรีอยู่แล้ว เราเอาไปให้สาวสวยที่จะมาเดทกับเราดีกว่า
หัวหน้าเดาถูกตรงเป๊ะเลยนะคะ
สันดานมันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ ไปกันเถอะ
ค่ะ หัวหน้าเอากระจกไปด้วยนะคะ หัวหน้าทำงาน
สวัสดีค่ะ
คุณคือ คุณนัทสายเปย์เหรอไม่จกตาใช่ไหมคะ
คุณคืออันนี้สุดแซ่บ เซ็กซี่ไม่เกรงใจใครใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
อือหือ ยินดีเช่นกันค่ะ
งั้น เราไปหาร้านนั่งคุยกันไหมครับ
ได้ค่ะ
เชิญครับ
คุณนัทสายเปย์หล่อไม่จกตา ดูเกรงๆเขินๆนะคะ มาออกเดทกับสาวสวยครั้งแรกเหรอคะ
เออไม่ใช่นะครับคือ ประสบการณ์ความรักของผมเนี่ย โชกโชนมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็แค่ไม่คิดว่าคนที่เล่นเกมกับผมเนี่ย จะมาออกเดทกับผมนะครับ
อ่า แล้วคุณนัทสายเปย์หล่อไม่จกตา ทำงานอยู่แถวนี้เหรอคะ
เรียกผมสั้นๆว่านัดก็ได้นะครับ
ค่ะ คุณนัท
เออเมื่อกี้คุณถามผมว่าทำงานอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมทำงานอยู่แถวนี้ครับ คือ ผมรีบออกจากบ้านนะครับ ก็เลยลืมใส่นาฬิกามา
แถเก่งมากเลยอ่ะ ไม่รู้ไปได้ใครมา
เราเจอกันครั้งแรกนะครับ น้ำใจเล็กๆน้อย
โอ้โห ราคาแพงขนาดนี้ ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ๆรับไว้เถอะครับ512กิก มันก็แค่เงินเดือน3-4วันของผมเองนะครับ
นัดสายเปย์หล่อไม่จกตา ความคิดของคุณนี่สร้างสรรค์มากเลยนะคะ
นี่คุณดูออกด้วยเหรอครับ
นี่เหรอคะ ของที่ใช้เงินเดือน 3-4 วันของคุณซื้อให้ฉัน
เออคือผม ก็คุณบอกว่าคุณชอบช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอครับ ผมก็เลยล้อคุณเล่นนิดหน่อย แต่ความหมายของช็อกโกแลตเนี่ย มันแปลว่า ความรักที่หอมหวานนะครับ
ที่แท้ ความรักที่หอมหวานของคุณ มันเละเทะแบบนี้ใช่ไหมคะ
หัวหน้าคะ พวกเราทำแบบนี้ มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ
ใครใช้ให้เขาไม่รู้จักแบ่งขอบเขตล่ะ อีกอย่าง ของพวกเนี้ย เราก็ไม่ได้ยัดใส่มือเขาซะหน่อย เขามาหยิบเองนะ อย่าคิดมากเลย ทุกอย่างให้ฟ้าเป็นคนกำหนดเองเถอะ
เดี๋ยวค่ะหัวหน้า เดี๋ยวฉันไปเพิ่มอุณหภูมิความร้อนให้มันหน่อยก็แล้วกัน
คุณเชอรี่นี่ก็ ร้ายไม่เบาเหมือนกันนะ
ออนว่าก็ได้มาจากหัวหน้าเนี่ยแหละค่ะ
มุกแบบนี้เก็บไว้ใช้กับคนอื่นเถอะค่ะ
เอาคุณไอ้นี่สุดแซ่บเซ็กซี่ไม่เกรงใจใครอย่าเพิ่งไปสิครับ
ทำอะไรไว้ ก็รับผลกรรมนั้นไปแล้วกันนะ